เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีเนื่องในวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรือ เรือ
ที่ลำน้ำมูลเชิงสะพานรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี จังหวัดอุบลราชธานี การแข่งขันเรือยาวประเพณีเนื่องในวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และมีประชาชนเดินทางมาร่วมชมการแข่งขันเรือยาวจำนวนมากเทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดการแข่งขันเรือยาวอุบลราชธานีต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี และได้ว่างเว้นการจัดการแข่งขันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ห้า ปี เนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับระเบียบการเบิกจ่ายงบประมาณ และมีภาคเอกชนได้มาขอใช้สนามในการจัดการแข่งขัน และในปีนี้ได้เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เพื่อเป็นการรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทางลุ่มน้ำมูล จึงได้จัดการแข่งขันเรือยาวจำนวน สอง รุ่น ได้แก่การแข่งขันเรือยาวขนาด สี่สิบ ฝีพายจำนวน แปด ลำ และการแข่งขันเรือยาวขนาด สามสิบ ฝีพายจำนวน แปด ลำ โดยมีชาวเรือแข่งจากต่างจังหวัดส่งเข้าร่วมจำนวน เจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้สร้างความสนุกสนานให้แก่ชาวเรือและประชาชนที่มาร่วมงานได้มากพอสมควรสำหรับผลการแข่งขันเรือยาวประเพณีการแข่งขันเรือยาวขนาด สามสิบ ฝีพาย รางวัลชนะเลิศได้แก่พรพระวิสุทธิ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่แม่ย่าจันมี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ย่าคำหาด รางวัลชมเชยได้แก่เทพมงคล การแข่งขันเรือยาวขนาด สี่สิบ ฝีพาย รางวัลชนะเลิศได้แก่เทพศักดิ์สิทธิ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่สาวสวยเมืองฟ้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ขุนกังนาวา รางวัลชมเชยได้แก่เจ้าขุนทอง